เนี่ย โอ้ เอากิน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  โอ้ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวป้านิดพาไปเก็บลูกพีชนะคะเก็บบนต้นสดๆเลยไป นนค่ะเดี๋ยวป้านิดจะพาไปเก็บฝั่งทางโน้นนะคะโน้นเยอะเลยนะคะ ไกลเนาะเนี่ย เดี๋ยวป้านิดจะเก็บให้หมดเลยนะคะเสียดาย เสียดายนะคะมันร่วงหมดเลย ร่วงเยอะเลย เดี๋ยวไปทางโน้นกันนะคะไปทางโน้นกันเนาะ มาทางนี้ค่ะเนี่ยอันเนี้ย ไกลเนาะ ไกลมากแป๊บหนึ่งนะคะย้ายที่แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ยังไม่สุกนะคะยังไม่สุกเยอะเลย เดี๋ยวต้องเลือกหาลูกที่มันสุกนะคะ ต้องต้องหาลูกที่มันสุกนะคะ มันสุกแล้วมันจะหอมนะ เนี่ยลูกเล็กๆค่ะแต่ว่าหอมมาก เนี่ยนะคะเนี่ย อุ้ยลูกนี้เน่าเดี๋ยวเก็บไปให้เพื่อน ลูกไหนเน่าเก็บไปให้เพื่อนเพื่อนเอาไปให้แพะนะคะ โอ้ยร่วงหมดเลย ร่วงหมดเลย ไปไปไปเก็บเก็บต่อค่ะเก็บต่อเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดูดิ นี่ค่ะ หมดนะคะ เพราะถ้าไม่เก็บ อ่ะไม่เก็บแล้วเนี่ยป้านิดไม่อยากจะเข้ามาตรงนี้แต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันไกลนะ
You got more?
Oh yeah I don't have a bag. เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยลูกพีชหรือลูกท้อนะคะ เนี่ยค่ะ อืม อร่อยมากอร่อยมากอือหือ อืม อืม
We got two.
มันอร่อยจริงๆ อืม อืม อร่อยมากนะคะอร่อยมาก นะ
What?
No, I talk to myself. Oh, look at that.
Look at what?
<laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บสดๆกินจากต้นเลยก็ได้นะที่เนี่ย
What's this bag for?
That for animal. ผึ้ง animal. Yeah, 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 animal, animal. โอ้ย แม่น ไอ้ เพื่อนๆขากินด้วยไหมกินกับวานิชไหม กินกับวานิชไหมคะ อืม อร่อยมากนะคะอร่อยมากกินสดๆเลยนะคะ อืม กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะกินด้วยกันอร่อยมากนะคะกินสดๆจากต้นเลยค่ะเนี่ย อร่อยมากอร่อยมาก อืม อืม อืม
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวป้านิดจะดึงกิ่งมันลงมานะคะ เนี่ยต้นใหญ่เลย เออมันอยู่สูงนะคะต้นนี้อยู่สูงมากนู่นเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก ไปทางนู้นกัน โอ้โหสูงมากเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยลูกนึงเนี่ยลูกนึงเนี่ย โอ้ กิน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  อร่อยมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เก็บจากต้นแล้วก็กินเลยสดๆด้วยอร่อยมาก อร่อยจริงๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะ มาดูต้นนี้ เยอะเลยนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย อันนี้ดูเหมือนว่ายังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอีกฟากหนึ่งมันน่าจะสุกแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้านิดย้ายให้ดูนะคะ เนี่ย ดูเหมือนว่ามันแดงหมดแล้วนะคะ ดูเหมือนว่ามันแดงหมดแล้วค่ะ โอ้โหยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ย มันนิ่มแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามันนิ่มแล้วแสดงว่ามันกินได้แล้วอืมเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะวันนี้พาเก็บลูกพีชหรือลูกท้อนะคะ กินไปด้วยอร่อยมากเยอะจริงๆอร่อยจริงๆมันจะหวานนะคะ แต่ว่าปีนี้มันไม่หวานเลยเปรี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มถุงเลยนะคะ เนี่ยสีแดงสวยงาม อร่อยนะคะไอ้ต้นนี้อร่อยนะคะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ ลูกท้อหรือลูกพีชนะคะ
นะคะมานั่งกินลูกท้อกับลูกพีชกับป้านิดนะคะดูสิดูสิคะสวยไหมอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกมันสุกก่อนนะเดี๋ยวจะเอาแบ่งให้กินนะเดี๋ยวแบ่งให้กินนะคะเพื่อนๆค่ะอืมแป๊บนึงนะหาก่อนหาลูกที่มันสุกก่อนนะเอ้ยอยู่ไหนลูกเนี่ยได้แล้วนะคะเนี่ยเก็บสดๆแล้วก็เอามากินสดๆได้เลยนะคะอ่าก็เอามือขัดขัดไอ้ขนมันออกนะคะมันมีมันมีขนนิ่มๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็เอามือถูออกนะคะเอามือถูออกเนี่ยอ่ะอือหืออร่อยมากอร่อยมากอร่อยจริงๆนะคะกินด้วยกันไหมคะอือหืออืมอือหืออืมอืมอร่อยมากอืมอืมอร่อยจริงๆนะคะ